ตีวัวกระทบคราดทำไมไม่ใช้ปัญญาบ้างล่ะ เราเนี่ยไม่กล้าพูดนะถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่สั่งนบีไม่สั่งเนี่ยกล้าไหมไม่กล้าเรากลัวจะตายอัลลอฮ์อักบัร ไม่กล้าทะเลาะกับเมียเรากลัว ลูกทำผิดยังมาพูดจาดีๆเลยไม่กล้าไม่เคยตวาดไม่เคยตบหน้า ไม่กล้าเนี่ยที่จะเอาของที่นบีไม่สอนมาสอนเหรอ พี่น้องไม่กล้านะครับ สำหรับผมไม่กล้านะโอเคนะตกลงว่าคนที่ ว่านบีสอนเนี่ยโกหกเนี่ยมีโทษไหมมีครับต่อมาอายะที่15วะมายันซุรุฮาอุลา อิลลาศอยหะตันวาฮิดะ มาลาฮา มินฟะวาก วะมายันซุรุฮาอุลา อิลลาศอยหะตันวาฮิดะ มาลาฮามินฟะวากอัลลอฮุอักบัร อ่านกุรอานแล้วกลัวนะ แปลว่า มาแปลว่า มิได้ ยังซูรุแปลว่าคอย การรอคอย ทหารของทหารที่เป็นทหารอยู่บน จะเป็นทหารหรือประชาชนทั่วๆไป จะเป็นพรรคโน่นพรรคนี่อะไรที่รวมรัวกันแอนตี้อิสลามนี่นะ อัลลอฮ์เล่าว่านะพวกเขาเหล่านี้นะไม่ได้รออะไร ตอนนี้รออยู่นะไอ้รอนี่มันจะรออะไรนะ หาความระหว่างที่รอก็หาความสุขไปก่อนหาไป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 ด่าไปด่าไปไม่มีปัญหาด่าไปเถอะใช่ไหมอัลลอฮ์ ทนได้ <laughs> วะมายังซุรุฮาอุลา พวกเหล่านี้ไม่ได้รออะไร อัลลอฮ์รู้หมดเลย ที่ไม่ลงโทษวันนี้เอ็งรออยู่นะ เขาเรียกว่าเรียกนะ ประวิงเวลาเอาไว้ วะมายังซุรุฮาอุลาพวกเหล่านี้ไม่ได้คอยอันใด อิลลา นอกจาก ซอยฮะตันเสียงดังๆเสียงกัมปนาตเสียงหวั่นไหว วาฮิดะตันเพียงครั้งเดียว ต้องการจะเล่าอะไรวันกิยามะห์มาแน่ วันกิยามะห์มาเนี่ยมีเสียงสองเสียง ซอยฮะเราว่าเสียงกัมปนาต วาฮิดะครั้งเดียว มีสองครั้งนะเสียงครั้งเดียวนะ พอ ตอนนี้มาลาอิกะฮ์จะอิสรอฟีนนะเอาอะไรนะ เอาที่เป่ามาจ้องอยู่ที่ปาก ตั้งแต่สร้างมาเลยเนี่ยจ้องอยู่ที่ปากเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ล้านปีมาแล้ว อัลลอฮ์สั่งให้เป่านะก็เป่าผู้ทุกสิ่งทุกอย่างตายหมดเลย ฉะนั้น ต้องการจะเล่าว่าเองที่ด่าอัลลอฮ์ด่ารอซูลที่ไม่เชื่อวันอัลลอฮ์มีไม่เชื่อรอซูลไม่เชื่อคัมภีร์ไม่เชื่อ วันสิ้นโลกไม่เชื่อกฎกอฎอกอดัรว่ารวยจนมาจากอัลลอฮ์นะอยู่ไปเถอะไม่มีปัญหาหรอกแต่เองไม่ได้รออะไรรออะไรนะวันสิ้นโลกเสียงดังๆเพียงเสียงเดียวทุกสิ่งทุกอย่างจะตายหมดเลย แต่อายานี้เนี่ยต้องการจะบอกว่าไอ้เสียงนี้เป็นเสียงครั้งที่สองนะไม่ใช่ครั้งแรก เสียงครั้งที่สองฟื้นหมดเลย ตกลงว่าเสียงครั้งแรกตายหมด เสียงครั้งที่สองฟื้นหมด มาก่อนหน้านี้ตายแล้วตายเลย พูดกันนะพูดกันเต็มโลกเลยนะตายแล้วตายแล้วตายแล้วจบฉันสบายแล้ว นี่เสียงครั้งที่สองครับ มาลาฮามินฟาวาก ซึ่งไม่มีการชักช้า ไม่รอสักหนึ่งนาทีเวลาได้เวลาปั๊บอัลลอฮ์สั่งมาลาอิกะฮ์ปุ๊บ เป่าปั๊บฟื้นเลยช้าไม่มีครับ สักหนึ่งนาทีก็ไม่มีนี่อัลลอฮ์เล่าให้นบีมุฮัมมัดฟังให้นบีมาสอนพวกเราวันนี้สอนคนอาหรับมุชริกในนครมักกะฮ์ที่ว่าส่งมุฮัมมัดมาเป็นนบีทำไม ต้องเอาคนรวยๆอย่างหมู่บ้านฉันที่มาเป็นนบีฉันได้เชื่อ อย่างนี้เป็นต้นตกลงวันกิยามะห์มีไหมมีครับนี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดครับ โอ้น่ากลัวนะ ในตัฟซีรอธิบายไปว่าซอยฮาเนี่ยหมายถึงซอยฮาอัสซานียะ เป็นการอะไรนะ เป่าครั้งที่สอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะฟื้นขึ้นหมดเลย นี่เป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง แล้วก็ ลายะตะอัคารูนะซาอะตันไม่ช้าแม้แต่หนึ่งนาทีไม่ช้าครับ นี่เล่าให้ฟังก่อนนะ เหตุการณ์ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดครับ และกุรอานอธิบายอย่างนี้นะครับว่าวันกิยามะห์มาเนี่ย พวกเขากำลังสนทนากันอยู่ ยังพูดยังไม่จบเรื่องเลยมาแล้วหรืออธิบายอย่างนี้คุณเอาข้าวเนี่ยจะใส่ปาก ยังไม่ถึงปากเกียมัดมาก่อนนะ แล้วเกียมัดนี่มาวันไหน เราเล่าก่อนพันล่างผ่านนบีวันไหน วันศุกร์เอ้าผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์วันศุกร์อยู่ที่ไหน อยู่บาร์เหรอหรือไนท์คลับ เห็นยังครับนี่คำสอนของอัลลอฮ์ผ่านนบี วันศุกร์มุมินทั้งโลกเนี่ย ต้องอาบน้ำแล้ว เราแต่งตัว สะอาดสะอาดใส่เครื่องหอม แล้วก็เดินมามัสยิดถ้ากำลังยืนนมาซวันศุกร์อยู่วันเกียรมาเราปลอดภัยไหม ฮัมดุลิลลาห์เห็นยังครับ นี่คำสอนของอิสลามที่ผ่านนบีมุฮัมมัดนี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยครับพี่น้องฉะนั้น เราเนี่ยมันจะเกิดมาเล่นๆนะพี่น้อง อัลลอฮ์นี่มีเป้าหมายว่า วะมาอะไรนะวะมาคลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดุนเราไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดเพื่อให้ทั้งจินและมนุษย์เนี่ยได้หันมา ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แสดงตัวเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง บ่อน้ำเกาซัดพูดเรื่องบ่อน้ำเกาซัดเลยนะ พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยเจอ อะไรผ่าน1 2 3 4เอาพูดเรื่องบ่อน้ำเกาซัดก่อน บ่อน้ำเกาซัดนี่ความกว้างของบ่อนะ ตั้งแต่มาดีนะห์มาเมืองโอมาน โอมานประเทศไหน ประเทศโอมานนั่นแหละนะแล้วก็มันมาดีนามักกะมาดีนาใช่ไหม นั่นน่ะนักความกว้างของบ่อน้ำนี่นบีเล่าให้ฟัง บ่อใหญ่ไหมโอ้โหอักบัร แล้วก็ น้ำในบ่อน้ำเกาซัดนี่นะ หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้ง แล้วก็ขาวยิ่งกว่านม ใครที่ดื่มนะ อึกเดียวนะ จนกว่าจะเข้าสวรรค์ไม่หิวเลย คนนี่อยากดื่มด้วยกันทุกคนในวันนั้น วิ่งหาพวกหาเส้นกันใหญ่เลยจะเข้าไปกินน้ำมา ยกตัวอย่าง ตำแหน่งอบต.อบจ.ก็วิ่งกันใช่ไหม คล้ายๆกันนั่นแหละอยากได้ตำแหน่งนี้จังเลยนะ เหมือนกันมีบ่อน้ำเกาซัด ทุกคนอยากได้สักอึกก็ยังดี ผ่านนบีมุฮัมมัดคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะครับ คนที่ไม่มีสิทธิ์ดื่มน้ำในบ่อน้ำเกาซัดนะมีอยู่1 3 กลุ่ม กลุ่มกาเฟรไม่มีสิทธิ์ 2มุรตัด มุรตัดที่ได้ยินแปลว่าอะไร คนที่มารับอิสลาม เสร็จแล้ว bye bye อิสลามไม่เอาอิสลามด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเอ้า เป็นผู้หญิงมารับอิสลามพอสามีตายฉันกลับไป แอนตี้อัลลอฮ์เหมือนเดิม หรือผู้ชาย มารับอิสลามภรรยาตายฉันไปแล้ว ไม่มีสิทธิ์ได้ดื่มน้ำเกาสัตว์ คำว่ากาเฟรเนี่ยรวมมาถึงยะฮูดีนัสรอนีด้วยนะ ใครที่เชื่อว่าอัลลอฮ์มีสององค์ก็ถูกหมด ใครที่เชื่อว่าอัลลอฮ์มีสามองค์ก็ถูกหมด ใครที่เชื่อว่าอัลลอฮ์มี นี่เอาตรงเอาตาลลงมาก็ตาลจะเรียกภาษาอะไรก็เชิญเถอะถูกหมดครับ อัลลอฮ์ต้องมี องค์เดียวอัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮ์ต้องเป็นที่พึ่งไม่ใช่หวยที่พึ่ง ไม่ใช่ตำแหน่งเนี่ยโอ้โหทำฉันมีเจริญก้าวหน้าไม่ใช่เป็นมุมินครับ เอ็งเป็นมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เสียเอ็งเจริญนะ ไม่ใช่ตำแหน่งสวสส เป็นประธานนะอันนี้ตำแหน่งบนดุนยานี่ถ้าเอ็ง บริหารผิดเอ็งเจอนะ ถ้าบริหารถูก ก็ปลอดภัยไปถ้าบริหารผิดผิดแบบฟาโรห์นะ ตอกตะปูมือคนนะ อัลลอฮ์แล้วก็ปล่อยให้อะไรนะ แมงป่องงูมากัดจนกระทั่งตายเนี่ยทรมานคนแบบนี้เนี่ย อัลลอฮ์มองดู ทำทำไมวะเนี่ยอัลลอฮ์ ฉะนั้นคนเป็นกาเฟรทั้งหมด คนที่เป็นมุรตัดทั้งหมดที่ตกศาสนาไปแล้วนะ แล้วคนที่เป็นบิดอะห์ทั้งหมดคำว่าบิดอะห์นี่หมายถึงว่าปฏิเสธสุนนะห์นบีข้อหนึ่งข้อใดก็ได้ เดี๋ยวก็ถูกด่าอีกเนี่ย เอาบิดอะห์มาพูดทำไม สามกลุ่มนะหนึ่งกลุ่มบิดอะห์ที่ทำอะไรไม่เหมือนนบีไอ้เพราะความใจให้ก็อีเรื่องนี้นะเพราะแอนตี้นะมีไหมมี ฉันแอนตี้สุนนะนบี ผู้หรือนิสฟูชาบานนะ เราให้อภัยคนที่ด่าเรานะนิสฟูชาบานนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนมาซธรรมดานี่แหละ อัลลอฮ์ให้คืนนิสฟูชาบานอัลลอฮ์อภัยโทษให้ ยกเว้นคนมุชริก และยกเว้นคนที่มีพี่น้องกันทะเลาะกันและไม่ยอมคืนดีกัน มาจากท้องเดียวกัน แต่ทะเลาะกันเรื่องเงิน อัลลอฮ์ไม่ให้อภัยโทษ คนมีบาปมาคิดดูเรื่องนี้แน่นอนเนี่ยมุตตัดคนที่ถูกหมดน่ะคืนนี้ฟูชาบานน่ะ แล้วก็ทำอะไรเกินนบีเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็กลัวนะก็แนะนำแค่นี้ว่า อัลลอฮ์เนี่ยอภัยโทษให้กับคนทุกคน คนนั้นต้องไม่ใช่ มุชริก คนนั้นจะต้องเมา คนเมาไม่มีสิทธิ์ครับ เมาเพราะบุหรี่เมาเพราะอะไรนะ ก็ท่อม เมาเพราะเหล้าเลิกแล้วก็ตามแต่จะไม่มีสิทธิ์ครับ แล้วก็ คนที่ทะเลาะกันกับญาติพี่น้องตัวเองเลยไม่ยอมคืนดี ทีนี้ต้องการจะอธิบายอีกนิดนึงว่า คนที่จะอยู่สง่างามในทุ่งมาชัดนะ เล่าสัก เจ็ดข้อนะข้อที่หนึ่ง คนที่ทำหน้าที่อาจารย์มุฮัมมัดนี่รอดแล้ว <laughs> บิลันแล้วเนี่ยรอด <laughs> แต่ต้องอาจารย์เพื่ออัลลอฮ์นะ เวลาต้องชัดเจนนะ ข้อที่สอง คนที่เป็นผู้นำคนแล้วก็ตัดสินคดีด้วยความยุติธรรม อิหม่ามมุสลิม เรื่องที่สามคนที่แต่งตัวตามแฟชั่นไม่มีโอกาส คนนี้ไม่ใช่คนอามันที่ซอแลม แต่งตัวตามแฟชั่น ฉะนั้นแต่งตัวอย่าไปนึกอะไรเยอะ กระเดียดกระเดียดไปทางนบีบ้างไม่ได้เลย <laughs> เอาต่อมาครับกลุ่มที่สี่ ที่จะสง่างามนะครับ กลุ่มที่รักษาน้ำนมาดอยู่เป็นประจำ ไม่นมาดก็มีน้ำนมาดได้ไหม มีมันจะเข้านมาดที่อาจารย์ที่มึงอาบน้ำนมาดก่อนอาจารย์อาบน้ำนมาดได้ไหมได้รักษาเอาไว้นะต้องนึก โอ้โหวันกิยามะห์นี่ช่วยได้เยอะมากเลยนะไอ้น้ำนมาดตรงนี้นะ อัลลอฮ์เอาต่อมาครับ กลุ่มที่ห้า กลุ่มที่ไม่แก้แค้น เขาด่ามาเนี่ยเราไม่แก้แค้นเราไม่ด่ากลับ เราควบคุมอารมณ์เราไว้ ไปถึงสามีภรรยาด้วยนะ ควบคุมอารมณ์ไว้บางทีภรรยาบ่นบ่นบ่น ผัวว่าเด็ก เด็ก <laughs> ต้องนึก อ๋อ ควบคุมอารมณ์ นี่มีรางวัลหมดเลยนะ ไม่ใช่ไม่มีฉะนั้นความมุมินที่ทำความดีที่มีรางวัลทำอะไรก็ตามสามารถแก้แค้นได้แต่ไม่แก้ให้อภัยรางวัลเยอะมากครับ กลุ่มที่หกสง่างามนะไม่ทำซีนาโอกาสมีเยอะแต่ไม่ทำ กลุ่มที่เจ็ด ร้องไห้เมื่ออยู่คนเดียว ถามเคยถามเปล่า ตอนนมาตะฮัจญุดเนี่ย มีหลายคนบอกฉันร้องไห้ ผู้หญิงว่าตรงตะละกงเปียกทำได้เลยละนั่นนะ ไปประโยชน์กับตัวเองนะไม่ใช่คนอื่นนะ กลุ่มที่แปด คนที่เป็นเจ้าหนี้ ผ่อนปลนลูกหนี้ แทนที่จะไปฟ้องศาลติดคุก ทางออกมันมีแต่เราไม่เคยคิดนะ เราเป็นเจ้าหนี้จะมาให้คนนี้ก็ยืมเงิน100,000 สัญญาว่า2 ปี พอครบ2 ปี ไม่ให้อัลลอฮ์โนติสเลยไปแจ้งความ ทำได้หมดนั่นแหละ แต่เองไม่มีรางวัลตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ทำทำไมอ่ะ ถ้าเราผ่อนปรนอาจะให้ไปอีกปีนึงนะ100,000 บาทให้อีกปีนึง ไปที่บ้านเรามองดูให้อีกปีได้เป็น2 ปี เป็น4 ปีแล้ว รู้เปล่า ไอ้ก่อนผ่อนปรนหรือยกเลยยิ่งยกเลยเนี่ยนะจะเป็นซิลลูเป็นร่มเงาปกป้องความร้อนในวันกิยามะห์ที่ศีรษะเราได้ด้วย เรื่องอย่างนี้ ถามว่าอิสลามสอนไหมสอนครับ เนี่ยเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้อิสลามมาเป็นตัวช่วยเรานะให้เราปลอดภัยจากการลงโทษหลังตายฟื้นขึ้นมาอยู่ในทุ่งมัสยิดก็มีการ อัลลอฮ์ไม่ลงโทษเพราะเราทำความดีทั้งที่ฝืนอารมณ์อยู่ตลอดเวลาครับ พี่น้องครับ อีกนิดนึงทุ่งมัสยิดเนี่ยนะความยาวของมันที่ได้ยินว่า 5,000 ปีนะวันนั้นเห็นครับ บนดุนยานี่ไม่เห็นครับอัลลอฮ์เล่าก่อนนะ วันหนึ่งของอัลลอฮ์ที่ทุ่งมัสยิดบางคนยืน 5,000 ปี อัลลอฮ์จะสอบท่านเมื่อไหร่เนี่ย ยืนแล้วยืนอีกร้อนแล้วร้อนอีกอยากจะไปกินน้ำที่บ่อกาซัดเขาไม่ให้อ่ะ เรื่องที่สองนะครับ หิวกับกระหายในทุ่งมาชัดครับ เรื่องที่สามร้อนจัดมากครับ เรื่องที่สี่มีกลิ่นเหม็นมากครับ ที่ห้ามีเหงื่อไหลครับอัลลอฮฺอักบัร เนี่ยคนที่ไม่เอาอิสลามไม่เอาอัลลอฮ์ไม่เอารอซูลถูกทรมานในทุ่งมาชัดหนักมากครับ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.